เบต้าเป็นย่านเมืองเล็กที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศ แหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงอย่างมาก ที่นี่มีร้านคาเฟ่สัตว์ที่แปลกๆ น่ารัก เป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะร้านคาเฟ่ของชาลี หนุ่มหน้าหล่อที่มีความคิดสร้างสรรค์และไม่เหมือนใคร ชาลีได้สร้างคาเฟ่สัตว์ขึ้นมา เพื่อให้เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถร่วมสนุกสนานและผ่อนคลายได้อย่างอิสระ ทุกมุมของร้านคาเฟ่นี้ถูกตกแต่งได้อย่างสวยงาม และมีความเป็นเอกลักษณ์ เพื่อแสดงถึงความร่าเริงและความสดใสของชาลีที่ไม่มีวันสิ้นสุด ที่ Pet Cafe by ชาลีไม่เพียงแต่มีสัตว์ที่น่ารัก แต่ยังมีสัตว์แปลกๆที่หายาก สัตว์ทุกตัวในคาเฟ่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เพื่อให้ใกล้ชิดและคุ้นเคยกับลูกค้าได้ สัตว์ทุกชนิดล้วนมีนิสัยที่แตกต่างกัน แต่ก่อนที่ชาลีจะนำสัตว์เข้ามาในร้าน เขาจะต้องศึกษาชนิด ลักษณะนิสัยของสัตว์มาเป็นอย่างดี และสัตว์แปลกที่อาศัยอยู่ในร้านล้วนได้มาอย่างถูกต้อง ร้านเล็กๆ ที่ทำให้ทุกคนหลงไหลในบรรยากาศของท้องถิ่นนี้ ชาลีเขาได้สร้างชุดเครื่องดื่มของหวานที่ไม่ธรรมดาขึ้นมา เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าทุกคน บวกด้วยการบริการที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส และเชื่อว่า Pet Cafe by ชาลีจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนและสนุกสนานในย่านเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าเบต้าที่นี่เลย ชาลีเป็นคนจิตใจที่ดีมาก รักสัตว์มาก นอกจากนี้เขายังมีความสนใจในการช่วยเหลือสัตว์ไร้บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงิน หรือไปร่วมทำกิจกรรมอาสาที่ศูนย์รับเลี้ยงสัตว์ การดูแลสัตว์ที่เป็นเหมือนเพื่อนของเขา เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขและพึงพอใจ แต่ด้วยนิสัยของชาลีเป็นคนแบบนี้ก็เลยไม่ได้สนใจสาวๆสักเท่าไหร่ ตัวของชาลีเองก็ไม่ค่อยจะเจอสาวๆเข้าหาเสียด้วยสิ ถ้าไม่มีใครเข้าตา ชีวิตนี้ชาลีก็คงจะอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเขา และอยู่อย่างมีความสุขนั่นแหละ วันนี้ชาลีเข้าร้านคาเฟ่ตามปกติเหมือนทุกวัน หน้าตาของชาลีเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นประจำ เช้านี้ทุกคนทักทายกันอย่างอารมณ์ดี และแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง เช่นเดียวกับชาลีเดินตรงดิ่งเข้าไปที่ห้องทำงาน หลังจากทักทายน้องๆทีมงาน ในระหว่างเดินก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย เขาเลื่อนโทรศัพท์ผ่านๆแต่สายตาไปสะดุดเข้ากับหญิงสาวหน้าตาน่ารักกำลังไลฟ์อยู่ ช่องของเธอมีชื่อว่ากามิน Sell Everything ถึงแม้คนดูจะน้อยก็ตาม หญิงสาวคนนี้ก็ไม่ได้สนใจ ยังคงทำหน้าตาจริงจัง ไลฟ์สดต่อไป ชาลีก็เผลอขำออกมาเบาๆ ด้วยท่าทีของหญิงสาว แล้วก็เผลอบอกออกมาว่า
ฮึมฮึม น่ารักดี
หลังจากนั้นชาลีก็ดูไลฟ์สดของผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อยๆ และทุกๆวันกามินก็จะมีสินค้าใหม่มารีวิวขายตลอด น้องเป็นคนขยัน เก่ง ไลฟ์สดของน้องเขาจะบอกเสมอว่าต้องหารายได้เพิ่มเพื่อจะเป็นทุนส่งตัวเองเรียนสูงๆ ตลอดหลายวันที่ชาลีดูและติดตามกามินไลฟ์สด บ้างก็มีอุดหนุนสินค้าบ้างที่เกี่ยวข้องกับร้านคาเฟ่ของตัวเอง จนน้องๆในทีมงานร้านคาเฟ่เริ่มแปลกใจว่าช่วงนี้ชาลีเจ้านายของเขาอาการชักจะแปลกๆยังไงพี่กลนะ ไหนจะยืนยิ้มกับโทรศัพท์ ไหนจะมีพัสดุมาส่งที่คาเฟ่แทบทุกวันเลย วันหนึ่ง ชาลีขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางฝนตก และเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มน้องแมว ยืนตากฝนอยู่ จึงจอดถามผู้หญิงคนนั้นว่า
คุณผู้หญิงครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ผู้หญิงได้ยินเสียงทัก จึงหันหน้าไปมอง ชาลีเห็นหน้าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าชาลีก็จำได้แม่นเลย ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือกามิน นักไลฟ์สดขายของคนเก่งที่เขาติดตาม ก็เลยบอกออกไป
กามิน ช่องกามิน Sell Everything ใช่ไหมครับ
เออ เออ ใช่ใช่แล้วค่ะ ช่วยน้องแมวหน่อยได้ไหม พอดีน้องแมวมันน่าจะโดนรถชนค่ะ น้องน่าจะไม่มีเจ้าของ ไม่เห็นมีปลอกคอค่ะ
อ๋อ ไหนครับ ผมขอดูหน่อย น้องน่าจะขาหักต้องไปโรงพยาบาลครับ
หลังจากนั้นชาลีและกามินก็พาน้องแมวไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ในละแวกนั้น ชาลีรับเลี้ยงน้องแมวตัวนั้นเอาไว้ด้วยความเต็มใจ และที่สำคัญกามินก็อาสามาคอยช่วยดูแลน้องด้วย ทุกเย็นหลังจากเลิกงานเลิกธุระของกามิน เธอจะแวะมาคาเฟ่ของชาลีแบบนั้นเป็นประจำทุกวัน ทั้งสองมีความสนิทสนมกันมากขึ้นตามลำดับทำให้ชาลีเริ่มรู้สึกดีกับกามินมากขึ้นแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง กามินหายไปไหนนะ ทั้งในไลฟ์ขายของก็ไม่ได้ไลฟ์เหมือนเดิม และที่คาเฟ่ก็ไม่ได้เข้ามาแวะเวียนแล้ว ทำให้ชาลีเริ่มรู้สึกห่วงว่ากามินจะเกิดอะไรขึ้นนะ เป็นอันตรายหรือเปล่า จะไปตามหาที่ไหน ในเมื่อกามินก็ไม่ได้ทิ้งที่อยู่เอาไว้เลย มีแต่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้ ชาลีก็เลยคิดไอเดียได้อย่างหนึ่ง เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ลงโซเชียลมีเดียไปว่าวันนี้เขาจะขึ้นไลฟ์สดนะ รอติดตามได้เลย ชาลีมาไลฟ์สดทักทาย FC ตามเวลานัดหมายกับแฟนคลับเอาไว้ ชาลีไลฟ์ไปได้สักพักหนึ่ง ก็เชิญกามินเข้ามาไลฟ์ด้วย แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะช่องของกามินไม่มีการตอบรับคำเชิญ ก่อนจะลงไลฟ์ในวันนี้ด้วยหัวใจอันห่อเหี่ยวของชาลี ชาลีกล่าวกับแฟนคลับว่า
ชาวชาลี FC ครับ ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกครับ ผมอยากจะตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่ากามินครับ
แล้วชาลีก็เล่าความในใจให้กับแฟนคลับได้รับรู้ ว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับผู้หญิงคนนี้ยังไงบ้าง และยังฝากข้อความหากามิน ขอให้แฟนคลับส่งต่อข้อความนี้ให้คุณกามินด้วย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอให้คุณรู้ว่าผมเป็นห่วง และจะคอย support คุณอยู่เสมอ เวลาผ่านไปหลายวัน กามินไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ก็มีคนเริ่มมองอยู่ตลอด เพราะต้องไปทำเรื่องเรียนจบกับโรงเรียนประจำที่เคยเรียนอยู่ เพราะเวลากระชั้นชิดมาก เลยไม่ได้บอกใคร และก็คิดว่าจะรีบไปรีบกลับจะดีกว่า
ทำไมมีแต่คนมองเรานะ หน้าเรามีอะไรติดหรือเปล่า ว่าแต่วันนี้ต้องกลับมาไลฟ์ขายของเสียหน่อย เพราะไม่ได้ไลฟ์หลายวันมาแล้ว
กามินก็ถึงที่พักพอดี จึงเดินเข้าห้องไปเปิดไลฟ์และเธอก็คิดว่าหลังจากที่ไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปหาชาลีกับน้องแมวที่ฝากไว้ด้วย กามินไม่รอช้าที่จะเปิดไลฟ์สดเลย
สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้กามินกลับมาไลฟ์แล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานเลย
เวลาไลฟ์ผ่านไป 2-3 นาทีเท่านั้น คนเข้ามาดูไลฟ์ของกามินแบบถล่มทลาย ซึ่งไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในไลฟ์ของกามินมาก่อน เธอตกใจและดีใจไปพร้อมๆกัน ชาวแฟนคลับก็จิ้นอย่างล้นหลาม ต่างพากันแท็กเรียกชาลีให้เข้ามาช่วยดูช่วยไลฟ์กันอย่างมากมาย แน่นอนว่ากามินก็ไม่รู้มาก่อนว่าชาลีเป็นใคร กามินรู้เพียงว่าชาลีเป็นเจ้าของคาเฟ่สัตว์เท่านั้น เขาไม่เคยรู้เลยว่าชาลีนั้นเป็นดาราชื่อดัง ทำให้เขาเองก็แปลกใจไม่น้อย
ทุกคนคะ ทุกคนรู้จักชาลีหมดเลย ชาลีดังมากเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนในไลฟ์ต่างเข้ามาอธิบายว่าชาลีนั้นเป็นใคร เขาเป็นดาราชื่อดังนะ ทำให้กามินเข้าใจได้เลย ถึงไลฟ์สดในวันนี้ เพราะว่าชาลีไปแนะนำให้ทุกคนสนับสนุนช่องของกามิน ผ่านไปสักพักก็มีชาลีเข้ามาแจมในคอมเมนต์ของช่องกามินจริงๆด้วย แฟนคลับเชียร์ให้ชาลีและกามินไลฟ์คู่กันสักที และทั้งคู่ก็ทนต่อเสียงเรียกร้องไม่ไหว จึงได้เปิดไลฟ์คู่กันเรียกยอดคนดูคนติดตามอย่างถล่มทลายทำให้เกิดคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ แต่เรื่องที่น่ายินดีเข้ามาได้ไม่นาน กามินมีกระแสติดลบ เพราะมีคนชอบก็ต้องมีคนที่อิจฉาทำให้สาวน้อยกามินต้องถอยห่างออกมา เพื่อปกป้องไม่ให้ชาลีเกิดผลกระทบทางลบไปด้วย สิ่งแรกที่เขาคิดคือไม่อยากให้ชาลีเสียชื่อเสียง และชาลีก็ไม่ได้เป็นห่วงตัวเองสักเท่าไหร่ ห่วงว่ากามินจะได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ยังไงมากกว่า
เราต้องจับมือกันผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันให้ได้ ผมรู้ว่าคุณกังวล แต่คุณเชื่อผมนะ เวลาจะช่วยให้เราผ่านเรื่องนี้ไปได้
ฝั่งกลุ่มแฟนคลับ ทุกคนน่ารักมาก ต่างคนต่างช่วยกัน support คอยให้กำลังใจและอธิบายกับคนที่คิดลบ ให้เปลี่ยนความคิดเสียใหม่ และให้เข้าใจชาลีและกามินมากขึ้นทำให้ชาลีและกามินฝ่าฟันอุปสรรคกับความคิดเห็นคนรอบข้างในโลกโซเชียลครั้งนี้มาได้ และชาลีก็คิดไอเดียออกอีกอย่างหนึ่งแล้ว
กามินครับ เรามาทำอะไรที่พวกเราถนัดกันดีกว่า เรามาเปิดร้านขายอาหารสัตว์ออร์แกนิกกันไหมครับ
ดีนะคะ เราขายหน้าร้านได้ด้วย แล้วเราก็ไลฟ์ขายของได้ด้วย
ทั้งคู่ขยันในทางที่ตัวเองถนัด และมีความรักในอาชีพของตัวเอง และกามินก็ทำตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้ได้สำเร็จ นั่นก็คือการเรียนจบในระดับการศึกษาที่สูงอย่างที่เธอใฝ่ฝัน การที่ชาลีช่วยเหลือกามินมาโดยตลอดทำให้กามินซึ้งใจ จนกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ดีต่อกันมากๆ พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตจะเติบโตไปเป็นยังไงบ้าง จะเป็นคู่รักกันไหมนะ ให้เป็นเรื่องของอนาคตภายภาคหน้าก็แล้วกัน แต่วันนี้เขาทั้งคู่ก็ต่างแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกัน